สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันโชติรสสมบูรณ์ค่ะ แม่ทัพภาคที่ 4 นะคะ ได้เปิดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีที่อำเภอเจาะไอร้องประจำปี 2566 ค่ะ เป็นการสะท้อนอัตลักษณ์พื้นถิ่นนะคะ ความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรมชายแดนใต้นั่นเองณสนามกีฬาที่ว่าการอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอำเภอเจาะไอร้องประจำปี 2566 ที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่มีความหลากหลายอย่างงดงามบนดินแดนพหุวัฒนธรรม ซึ่งกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอำเภอเจาะไอร้องประจำปี 2566 สภาวัฒนธรรมอำเภอเจาะไอร้องเล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้มิติศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้ร่วมกับอำเภอเจาะไอร้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำหนดจัดโครงการส่งเสริมพหุวัฒนธรรมประเพณีอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสประจำปีงบประมาณ 2566 ขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม เกิดความรักความสามัคคีภายในชุมชน และส่งเสริมฟื้นฟูและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอำเภอเจาะไอร้อง โดยเปิดโอกาสนะคะให้เยาวชนและประชาชนได้ร่วมกิจกรรมต่างๆทางวัฒนธรรม ประกอบด้วยกิจกรรมการประกวดขบวนแห่ทางวัฒนธรรมจำนวน 7 ขบวน 33 หมู่บ้าน กิจกรรมการประกวดการกวนขนมอาซูรอจำนวน 36 กระทะการแสดงความสามารถของเยาวชนและประชาชนของชาวอำเภอเจาะไอร้อง ด้วยศิลปะการแสดงและการขับร้องบนเวที การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านอาหารพื้นบ้านจากทุกตำบลจำนวน 18 ชนิด การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจำนวน 9 ชนิด ชมการแสดงและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของอำเภอเจาะไอร้องค่ะโดยการดำเนินงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณงบอุดหนุนจากองค์กรปกครองท้องที่ในพื้นที่ และก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมจากแม่ทัพภาคที่ 4 อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากองค์กรและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐเอกชนกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อีกด้วยค่ะกอรมนนะคะได้ร่วมพิธีทำลายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากว่า 1,200,000 ชิ้น มูลค่าถึง 605 ล้านบาท มุ่งขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทุกรูปแบบทุกช่องทาง พร้อมขอความร่วมมือนะคะ ไม่ซื้อไม่ขายไม่ใช้ของปลอมค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 7 กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน โดยพลโทวิภูษณะคล้ายมณีผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 กอรมน ได้ร่วมพิธีทำลายของกลางคดีละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาที่คดีถึงที่สุดแล้วปี 2566 โดยได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมศุลกากรและกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตและผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาหน่วยงานต่างประเทศและผู้แทนประเทศคู่ค้าร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้โดยมีนายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นประธานในพิธี ทางนี้กอรมนจะมุ่งมั่นบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะขับเคลื่อนแผนงานด้านทรัพย์สินทางปัญญาในการป้องปรามและแก้ไขปัญหาสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างต่อเนื่องทุกรูปแบบและทุกช่องทางเพื่อสร้างความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจให้กับประเทศดึงดูดการลงทุนภายในประเทศพร้อมกันนี้ค่ะขอความร่วมมือจากประชาชนและผู้ประกอบการนะคะไม่ซื้อไม่จำหน่ายและใช้สินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากการใช้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพและอาจเป็นอันตรายต่อไปค่ะ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกจัดการประชุมวิชาการนะคะเรื่องก้าวไปข้างหน้าแบบคู่ขนานไปกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุขภาพความท้าทายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของพยาบาลในสังคมดิจิทัลค่ะเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้นะคะในการปฏิบัติงานด้านการจัดการศึกษาทางพยาบาลค่ะ โดยก่อนที่จะมีการประชุมทางวิชาการได้มีพิธีรับมอบของที่ระลึกพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังเป็นผู้เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานของที่ระลึกพระราชทานมอบแก่อดีตคณาจารย์และอาจารย์วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีของการสถาปนาวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ในโอกาสนี้พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเป็นผู้แทนรับพระราชทานเงินพระราชทานเพื่อนำไปดำเนินโครงการอาคารอเนกประสงค์ Army Nurse Space เป็นสถานที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเป็นศูนย์กลางในการประสานสัมพันธ์ของศิษย์พยาบาลทหารบกทั้งอดีตและปัจจุบันรวมถึงผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปโดยมีอดีตคณาจารย์อาจารย์และนักเรียนพยาบาลร่วมในพิธี การพระราชทานเงินพระราชทานและของที่ระลึกดังกล่าวนำมาซึ่งความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงเมตตาต่อวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกและบุคลากรทางการพยาบาลสร้างพลังใจให้พยาบาลกองทัพบกตระหนักมั่นในการเป็นผู้ให้และอุทิศตนเพื่อประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติตามจรรยาบรรณวิชาชีพตลอดไป จากนั้นจึงเป็นพิธีเปิดการประชุมวิชาการที่จัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกครบรอบปีที่ 60 เรื่องก้าวไปข้างหน้าแบบคู่ขนานไปกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุขภาพ ความท้าทายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของพยาบาลในสังคมดิจิทัล ซึ่งมีทั้งการประชุมแบบออนไซต์และออนไลน์ ถือเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างอาจารย์พยาบาล พยาบาลวิชาชีพ และผู้สนใจงานด้านดิจิทัลสุขภาพโดยการประชุมนั้นมีพลตรีเกษม พินโยชน รองเจ้ากรมแพทย์ทหารบก รักษาราชการแทนเจ้ากรมแพทย์ทหารบก เป็นประธานในพิธี ซึ่งทั้งพิธีรับมอบของที่ระลึกพระราชทานและการประชุมวิชาการนั้น จัดขึ้นที่อาคารเบญจรังสฤษฎิ์สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก โดยมุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับความรู้จากวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการศึกษาทางพยาบาล และการบริการด้านการพยาบาล ตลอดจนขับเคลื่อนองค์กรด้านสุขภาพให้มีความพร้อมในการเป็นสังคมดิจิทัล เพื่อพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป ขณะเดียวกันในการประชุมวิชาการครั้งนี้ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกยังได้จัดให้มีพิธีเชิดชูเกียรติ ผู้มีคุณูปการต่อวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกอีกจำนวน 3 ท่าน คือพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ พลโทปราโมทอิ่มวัฒนา และรองศาสตราจารย์พันเอกหญิงดร.นงพิมลนิมิตอานันท์ซึ่งทั้ง 3 ท่านมีส่วนสำคัญที่ทำให้วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกก้าวขึ้นเป็นสถาบันหลักด้านการผลิตพยาบาลให้กับกองทัพบกและประเทศชาติอย่างเต็มภาคภูมิ โดยทหารของกองทัพบกนะคะยังคงส่งเสริมและผลักดันให้น้องๆเยาวชนนั้นทำกิจกรรมเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อย่างเช่นทางด้านของมณฑลฐานบกที่ 12 ค่ะ เยาวชน Youth Leaders Next Gen มณฑลฐานบกที่ 12 จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการปราจีนบุรี โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์จักรพงศ์พิทยาลัย นักศึกษาวิชาทหารคณะคุณครูนักเรียนพร้อมด้วยวิทยากรผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พี่ช่วยน้องปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนให้น่าอยู่ชุมชนสุขใจรวมถึงการสอนให้ความรู้น้องนักเรียนเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนกราบไหว้ขอพรและทำบุญถวายสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อสร้างบุญกุศลและเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมหมอเดินเท้าบริการตรวจวัดสุขภาพเบื้องต้นให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ยากไร้และผู้ป่วยที่โรงเรียนวัดประชาวาสและชุมชนรอบๆหมู่ที่ 7 ตำบลโนนฮอบอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ขณะที่กองกำลังบูรพาจัดกิจกรรมทัศนศึกษาในหน่วยทหารของเยาวชนหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานชายแดนไทยกัมพูชาด้วยการนำน้องๆนักเรียนและคุณครูโรงเรียนในพื้นที่ 4 อำเภอชายแดนของจังหวัดสระแก้วมาทัศนศึกษาในพื้นที่กองบัญชาการกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีและโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนที่มีความมุ่งมั่นจะเข้ารับการศึกษาในสถาบันการศึกษาทางทหารและเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้นักเรียนชายแดนได้เรียนรู้โดยมีการแนะนำหน่วยเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติณสวนบูรพาประชาพักษ์และเยี่ยมชมห้องประวัติศาสตร์กองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์ซึ่งมีวีรกรรมของหน่วยในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วส่วนกิจกรรมที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าน้องๆนักเรียนค่ะได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ 100 ปีโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและร่วมกิจกรรมสันทนาการที่สวนน้ำ Leader Adventure Zone ทั้งการยิงธนูนะคะกิจกรรมหอสไลด์ข้ามลำน้ำและก็กิจกรรมพายเรือคายักอีกด้วย โดยคณะครูและนักเรียนค่ะต่างรู้สึกตื่นเต้นดีใจนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณกองกำลังบูรพาที่จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ให้กับนักเรียนตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆและหวังว่าจะมีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นอีกในโอกาสต่อๆไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจินดาพรเทพศรีมาจากโรงเรียนตาพยาค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงแฮค่ะส้มคุ้งมาจากโรงเรียนตาพยาค่ะ รู้สึกดีใจและตื่นเต้น ที่ได้ รับประสบการณ์ใหม่ ๆ และได้เรียนรู้ของทางประวัติศาสตร์ไทยด้วยค่ะ หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกที่ได้เจอเพื่อนใหม่ค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยด้วยค่ะ พวกหนูขอขอบคุณกองกำลังบูรพาที่ได้จัดกิจกรรมสนุกๆมาให้พวกหนูค่ะ พวกหนูขอขอบคุณค่ะ
ด้านชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพรานที่ 2002 ค่ะได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์กีฬาภายในของโรงเรียนปัญญาธรรมอนุสรณ์หมู่ที่ 2 บ้านบูเกะดาตูตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยกิจกรรมนะคะจัดให้มีการเดินขบวนพาเหรดของน้องๆนักเรียนค่ะที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของชุมชนการนำพาสันติสุขสู่พื้นที่รวมถึงการรณรงค์ในด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและการแข่งขันกีฬาภายในระหว่างนักเรียนครูและผู้ปกครองเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีต่อกันและก็กระตุ้นให้น้องๆนักเรียนรักในการออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในโอกาสนี้ค่ะทางหน่วยได้เข้าสนับสนุนสิ่งของที่ใช้ในการทำกิจกรรมแสดงออกถึงไมตรีจิตที่ดีต่อกันอะไรก็ตามกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันจากฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะใช้โอกาสนี้สร้างสถานการณ์ได้ กองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 1 ซ่อมแซมหลังบ้านพักนะคะอาศัยทหารกองประจำการซึ่งมีสภาพทรุดโทรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ครอบครัวน้องคนเล็กตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ กองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรีจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจซึ่งเป็นกำลังพลจิตอาสาชุดช่างพร้อมด้วยยานพาหนะและวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือของหน่วยเดินทางลงพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือดำเนินการรื้อหลังคาเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงโครงสร้างและก็มุงหลังคาบ้านใหม่ทดแทนหลังคาเดิมให้แก่น้องพลทหารวทัญญูพวงทองทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่ทหารกองประจำการที่บ้านเลขที่ 316 บ้านวุ้งตาลตำบลธรรมมูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทซึ่งหลังคาเดิมเป็นหลังคาสังกะสีเก่าค่ะมีสภาพชำรุดทรุดโทรมนะคะไม่สามารถที่จะกันแดดกันฝนได้แล้วให้มีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ครอบครัวน้องคนเล็กซึ่งเป็นกำลังพลของหน่วยตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่หน่วยทหารของกองทัพบกยังคงทำอย่างต่อเนื่องก็คือการให้กำลังพลไปบริจาคโลหิตเพื่อให้ปริมาณโลหิตสำรองมีเพียงพอต่อการรักษาค่ะ กองพันฐานราบที่ 4 กรมฐานราบที่ 13 นำกำลังพลจิตอาสาที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะไปเข้าบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการเลือดเร่งด่วนโดยบริจาคให้กับนายสมศักดิ์ธีรววัฒนกิจอายุ 63 ปีและนายสุพจน์โพขำอายุ 60 ปีซึ่งประชาชนทั้งสองรายมีความต้องการโลหิตที่ต้องใช้ในการรักษาอย่างเร่งด่วน หน่วยจึงได้บริจาคโลหิตให้กับคลังโลหิตโรงพยาบาลบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อทำการช่วยเหลือประชาชนดังกล่าวรวมถึงเก็บโลหิตไว้ในคลังเลือดเพื่อใช้รักษาแก่ผู้ป่วยรายอื่นๆต่อไปโดยได้โลหิตจำนวนทั้งสิ้น 4,000 ซีซีซึ่งหน่วยทหารได้ให้ความสำคัญกับชีวิตของประชาชนเพราะการให้ไม่มีที่สิ้นสุดและทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส เช่นเดียวกับกองพลฐานม้าที่ 1 โดยกองพันฐานม้าที่ 12 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน บริจาคโลหิตให้กับนางสัญญาธิราชจำนวน 1,350 ซีซี เพื่อให้ได้โลหิตที่เพียงพอต่อการรักษา แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดแพร่ที่โรงพยาบาลแพร่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ ส่วนน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูโบราณสถานที่เก่าแก่กว่า100 ปี ภายในกรมอู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือค่ะ จะสวยงามขนาดไหนต้องไปติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือค่ะ ที่นี่เขามีโบราณสถานมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ นี่ก็คืออู่คอนกรีตแห่งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะพี่ๆทหารเรือค่ะ ก็ยังคงใช้งานที่นี่อยู่นะคะโหคุณผู้ชมคะดูสิอลังการมากๆแล้วก็ลึกด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้หาดูกันง่าย ๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ นี่ก็คือเตาหม้อน้ำค่ะ เป็นเตาหม้อน้ำแบบแลงคาเชอร์นะคะ เป็นเตาหม้อน้ำที่เก่าแก่มากๆเลยค่ะ ถูกขึ้นทะเบียนนะคะ ให้เป็นโบราณสถานชิ้นสำคัญของกรมศิลปากรเลยค่ะ ซึ่งกรมอู่ทหารเรือนะคะ ก็ได้เลิกใช้ไปค่ะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 ค่ะ เนื่องจากเขม่าวควันนะคะ อาจจะไปรบกวนชุมชนใกล้เคียงได้ค่ะทำให้ต้องเลิกใช้ไปนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะพี่ๆทหารก็ยังคงดูแลรักษานะคะ ให้มีสภาพดีมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะก็เป็นพระอนุสาวรีย์ค่ะของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ องค์บิดาของทหารเรือไทยนะคะ ด้วยทรงวางรากฐานกิจการทหารเรือให้มีความมั่นคงมาจนถึงปัจจุบันค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างตอนนี้ค่ะฟ้ายืนอยู่บริเวณโบสถ์วัดวงศมูลวิหารนะคะ ที่ตั้งอยู่ในอู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือค่ะ ที่นี่นะคะไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ในวัดแล้วค่ะ แต่ว่ามีพี่ๆทหารนะคะ คอยดูแลค่ะมามากกว่า 100 ปีเลย ที่นี่ก็มีความพิเศษมากมายเลย จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะจุดเด่นของที่นี่อย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็คือลักษณะขององค์พระประธานค่ะ ประดิษฐานอยู่ในแนวขวางแบบนี้นะคะ ซึ่งหาดูยากมากๆเลยค่ะ แล้วก็วัดอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีในลักษณะนี้เลยค่ะ วัดนี้นะคะก็เป็นวัดเดียวในโลกเลยค่ะ ที่มีสถาปัตยกรรมค่ะ ผสมผสานระหว่างไทยจีนและฝรั่งค่ะ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยค่ะคุณผู้ชมและสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะพี่ๆทหารเรือค่ะ ก็ยังคงดูแลและคอยบำรุงรักษานะคะ ให้ยังคงความสวยงามอยู่ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็ยังเป็นปูชนียสถานที่สำคัญด้วยนะคะ ใช้ประกอบพิธีสำคัญต่างๆค่ะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่ๆทหารเรือนะคะ ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ หมดเวลาของรายการน้องฟ้าพาเป็นถิ่นอาหารแล้วนะคะ เราพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
วันนี้ในอดีต 31 สิงหาคมมาร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน VR Soldier ค่ะ31 สิงหาคม 2500 วันนี้ในอดีต ประเทศมาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษ หลังจากที่ถูกยึดเป็นอาณานิคมมาตั้งแต่ปี 2329 ปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมด 329,750 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 13 รัฐ แบ่งการปกครองออกเป็น 2 ส่วน คือมาเลเซียตะวันตกบริเวณคาบสมุทรมาเลประกอบด้วย 11 รัฐ และส่วนของมาเลเซียตะวันออกมี 2 รัฐ อยู่ติดกับประเทศบรูไนและอินโดนีเซีย ซึ่งวันที่ 31 สิงหาคมของทุกปีคือวันชาติของประเทศมาเลเซีย หรือที่ชาวมาเลเซียเรียกกันว่า Merdeka Day ซึ่งแปลว่า Independence Day จะมีการชุมนุมเพื่อเฉลิมฉลองที่จัตุรัสเมอร์เดกาหรือว่าลานแห่งอิสรภาพ 31 สิงหาคม 2540 วันนี้ในอดีต เจ้าหญิงไดอาน่าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียชีวิตที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ขณะอายุได้เพียง 36 ปี พร้อมกับโดดิลอัลฟาเยตคนรักและคนขับรถ หลังจากถูกรถมอเตอร์ไซค์ของนักข่าวไล่ตามด้วยความเร็วสูง จนกระทั่งรถยนต์ของพระองค์เสียหลักและประสบอุบัติเหตุ การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าได้กลายเป็นกรณีตัวอย่างของการรุกรานสิทธิส่วนบุคคลโดยสื่อมวลชนข่าวการเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าได้สร้างความสะเทือนใจต่อคนทั่วโลก และก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างกว้างขวาง 31 สิงหาคม 2545 วันนี้ในอดีต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เยี่ยมราษฎรและส่งงานศิลปาชีพณวัดพระพุทธตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรการให้บริการวิชาการด้านการเกษตรที่คลินิกเกษตรเคลื่อนที่โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านยูโยอันเนื่องมาจากพระราชดำริและทอดพระเนตรการสาธิตการทำข้าวซ้อมมือของกลุ่มแม่บ้านโคกอิฐโคกในโดยใช้ข้าวพื้นเมืองหอมกระดังงา ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ VR Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ